รู้หรือไม่การบังคับคดีกับข้าราชการที่ไปกู้ยืมเงินเรามาเราไปยึดเงินเดือนบำเหน็จบำนาญเขาไม่ได้เลยอ้าวแบบนี้หนี้กระสูนสิรายละเอียดเป็นยังไงติดตามฟังให้จบ สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับทนายรณรงค์แก้วเพชรทนายเปียนัทสุขยังมีเรื่องที่น่าคุยมาอัปเดตข้อกฎหมายกันหน่อยคนถามกันเข้ามาเยอะเวลาที่มีการหยิบยืมเงินเนี่ยอ่ะทำสัญญากู้ยืมไว้
ครับ อืม อ่ะ อ่ะ
อ่ะเซ็นปั๊มปั๊มก็ได้อ่ะเซ็นก็ได้
อ่ะครับผม
น่าจะจบ
อืม
ไม่จ่ายก็ไปฟ้องมันซิ
อืมไปฟ้องไปยึดทรัพย์บังคับคดียึดเงินเดือน
เหมือน ขอ ขอยืมหน่อยผมขอยืมห้าแสนนี่ผมเป็นระดับผอนะ
อ่าเป็นระดับตำรวจผู้ชั้นบังคับบัญชา
เงิน เออผมไม่หนีผมไม่หนีแน่นอนผมมีเงินเดือนที่อัตราถ้าผมผิดนัดคุณมาฟ้องยึดเงินเดือนผมได้เลย
อ่า อ่าโอ้
อุ้ยจริงเหรอครับท่านงั้นก็เดี๋ยวท่านเอาห้าแสนไปเลย
อ่า ดูน่าเชื่อถือนะโอ้
เออผมเป็นข้าราชการผมไม่หนี
อืม อ
ผมไม่หืนีเอาเอาเงินไป
ม อ่านะ
เอาสุดท้ายเฮ้ยไม่อยากคืน
ไปฟ้อง ไม่คืนเบี้ยว ติดเนี่ยพี่เงินไม่ออกค้างเบิกมาหลายเดือนละเออ
เออช่วงนี้พี่มีภาระต้องรับผิดชอบเยอะ
มีเมียคนเล็กต้องดูแล
มี มีเมียอยู่สามคนต้องแบ่งออกไปพี่เลยไม่มีเงินคืน
อืม
ขอเลื่อนผัดผ่อนไปก่อนได้ไหม
อ่า แต่ถ้าน้องไม่ไหวก็ไปฟ้องเอา
แต่ถ้าน้องรอไม่ได้
อ่า
น้องก็ไปยื่นเอาละกันไปยื่นฟ้องเอาละกันอ่ะงั้นน้องก็มายื่นฟ้องศาลเลยหาทนายแถวแถวบ้านมายื่นฟ้องศาลฟ้องข้าราชการคนนี้ฟ้องเสร็จปุ๊บข้าราชการไปศาลนะ
อ่า กับ อืม ไปนะ
ไปนะโอ้ยเจรจากันได้ไหมไม่ได้แล้ว
อ่ะ อ่า อ่า
นี่จะสิบปีแล้วยังไม่คืนเลย
เออ ยังไม่คืนเลย เดี๋ยวขาดอายุความเออ
เพราะงั้นเนี่ยอ่ะงี้ละกันก็ก็ให้ฟ้องมาพี่ยังไม่ตอนนี้พี่ยังไม่มีคืนพี่ที่โดนสหกรณ์ออมทรัพย์หักจนพี่ไม่เหลือแล้วสักบาท
กับ อ่ะ แล้วยังไงต่อ
หลังจากนั้นปรากฏว่าโจทก์เนี่ยเจ้าหนี้เนี่ยนะครับเขาก็เอาคำพิพากษาตัวนี้นะที่บอกว่าข้าราชการเป็นหนี้เนี่ยห้าแสนเนี่ยพร้อมดอกเบี้ยเนี่ย
กับ อ่ะ ครับ อ่ะ อ่ะ
ไปขอตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีเพื่อจะได้ไปยึดทรัพย์ข้าราชการคนดังกล่าว
ครับ ปรากฏว่าบ้านที่ดินไม่มี
อ้าวเฮ้ย
ไม่มีให้ยึด ถ้ามีให้ยึดก็ดีไป
ทำไมระดับผอ.มีเมียสามยังไม่มีทรัพย์สินอย่างอื่นเลยอ่ะ
โอนหนีไปหมดแล้วไง หรืออาจจะไม่เหลือเลยก็ได้ ชำระหนี้หมด
แม้ พอรู้ว่าเจ้าหนี้จะฟ้องเนี่ยพี่รีบโอนไปหาคนนู้นคนนี้เลยนะไอ้ที่บ้านที่ดินอะไรพวกนี้
อ่ะ อืม อืม
บ้านบางทีก็อยู่ที่หลวง
อ่ะ
อ่ะน้ำก็ใช้น้ำหลวง
ของหลวงหมดเลย
ไฟก็ไฟฟ้าหลวง
เออ
ตอนนี้กำลังจะมี iPhone หลวงแล้ว
อ่ะ <laughs> นายกตู่ใจดีแจกนะ เออ นะอ่ะ
เราไปดูข้อกฎหมายกันอันนึงน่าสนใจนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับในการยืมเงินเนี่ยนะครับทำไมวันนี้ถึงออกมาเตือนว่าไม่ควรให้ข้าราชการยืมเงินในประมวลกฎหมาย
ครับ วิแพ่งนะครับวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับ
วิแพ่ง
ในมาตรา
มาตรา
สามร้อยสอง นะครับใน
เขาบอกว่า
อนุที่สองบอกว่าเงินนะครับ หรือสิทธิ์เรียกร้องดังต่อไปนี้นะครับ ของลูกหนี้ไม่อยู่ในความรับผิดแห่งการบังคับคดีนะครับ ในอนุสองบอกว่าเงินเดือน ค่าจ้าง บำนาญ บำเหน็จ เบี้ยหวัด หรือลักษณะอื่นใดนะครับ เดียวกันนะครับ ของข้าราชการ
อืม
เนี่ยนะครับ ไม่อยู่ในการบังคับคดี
ก็ทำไมชีวิตราชการมันชิลอย่างนี้วะเนี่ย
มันชิว มันชิว แต่ก็แปลกใจทำไมเอ้า แล้วบังคับไม่ได้ทำไมแบงค์มันปล่อยง่ายจังวะ
โอ้ช่วงนี้รู้สึกเครียดจังเลยนะเนี่ยเราขอแนะนำดีไนท์หน่อยนะ
เออ เออเครียดนะฮะ นอนไม่พอนะครับแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะครับเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนรายการทนายคู่ใจนะครับ D-Nite นะครับสารสกัดเข้มข้นนะครับจากกัญชงนะครับออกฤทธิ์นะครับให้เราผ่อนคลายนะครับนอนไม่พอเนี่ยนะครับหรือใครนอนน้อยหรือแม้จะนอนเยอะแต่ว่าตื่นมาแล้วยังไม่สดชื่นทานตัวนี้เข้าไปนะครับปลอดภัยนะครับไม่มีผลข้างเคียงตื่นขึ้นมาแล้วสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะครับสมองของเราเนี่ยนะครับจะผ่อนคลายตื่นขึ้นมาเนี่ยนะครับพร้อมที่จะทำงานนะครับอันนี้ปลอดภัยได้รับคิดค้นโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับจะมีฤทธิ์ในการผ่อนคลายลดความเครียดนะครับทำให้นอนหลับสบายสั่งซื้อนะครับได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับเดินเข้าไปเนี่ยนะครับพบว่าจำหน่ายใน เซเว่น อีเลฟเว่น หรือจะสั่งทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับผมแจ้งว่ามาจากทางทนายคู่ใจนะครับจะได้รับส่วนลดนะครับแล้วก็โปรโมชั่นด้วยนะครับนี่แคปหน้าจอไปเลยนะครับผมอ่า
อ่ะมาต่อกันสิไอ้กรณีการยึดเงินเนี่ยอ้าวข้าราชการยึดไม่ได้อย่างนี้แล้วสมมุติว่าผมจะต้องไปฟ้องค่าเลี้ยงดูบุตรอ่ะ
อ่ะ อืม
ผมก็ยึดไม่ได้เหรอ
คือในส่วนของค่าเลี้ยงดูบุตรหรือรายละเอียดที่เกี่ยวกับคดีครอบครัวหรือในส่วนของลูกเนี่ยนะครับอันนี้เป็นกฎหมายที่แยกเอาไว้นะครับในพรบศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวในมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บอกว่า
อืม ครับ อืม
การบังคับนะครับค่าอุปการะเลี้ยงดูหรือค่าเบี้ยชีพของลูกนั้นสามารถดำเนินการฟ้องเรียกร้องได้นะครับแต่ว่าเป็นไปตามที่เจ้าพนักงานบังคับคดีเห็นสมควรอันนี้จะแยกต่างหากหักได้แต่ถ้าเป็นหนี้
อืม
ส่วนบุคคลหักไม่ได้เลย
เนี่ยนะ
เคยมีคนโทรมาด้วยนะว่าเนี่ยเนี่ยฉันไปให้ทางข้าราชการพยาบาลเนี่ยยืมเงินแล้วพอในชั้นบังคับคดี
นี่อย่าอย่าว่าแต่พยาบาลเลยกูรับสายวันนั้นเนี่ยให้ตำรวจให้ทหารยืมเนี่ย
อ่ะ
เขาไม่คืนได้ทำไง
เจ้าพนักงานบังคับเนี่ยพอถึงชั้นบังคับคดีเจ้าพนักงานบังคับคดีบอกว่าหักไม่ได้ค่ะเงินเดือน
อืมเออ
โอ้โหน่าเห็นใจมากเลยวันนี้ก็เลยต้องออกมาเตือนนะ
วิ เศร้าจังเลยอ่ะ
แต่ข้าราชการเป็นข้าระดับข้าราชการเออมียศมีตำแหน่งมีเงินเดือนทำไมไม่คืนล่ะไม่มีคุณธรรมเลยเหรอคุณธรรมอะ
อืม เออ
เออ
แต่สุดท้ายนะเวลาแบงค์พิจารณาปล่อยกู้แบงค์ก็ให้ข้าราชการกู้ง่ายที่สุดนะเพราะข้าราชการไม่มีไม่หนีก็หามาจ่าย
อืม แบงก์ก็จะเลี้ยงไข้เปล่า
เป็นไปได้
แบบว่าให้เกินหนึ่งล้านแล้วก็ไปฟ้องล้มละลายอ๋อข้าราชการกลัวล้มละลายนะ
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่ามันขาดคุณสมบัติอาจจะต้องออกจากราชการ
เอออันนี้ อันนี้ทนายเจอประจำตำรวจก็ดีทหารก็ดีไปกู้เยอะไงพอมันเกินหนึ่งล้านเขาไปยื่นล้มละลาย
อ่า ครับ อ่า ครับโอ้ยแต่พวกนี้มันศึกษากฎหมายมามันก็จะพยายามให้ไม่เกินล้านไง
โอ้ยโอ้ย
<laughs>
ยังไงเขาก็ยื่นถ้าประมาณสักล้านสามเนี่ยเขายื่นแล้วเพราะเขารู้ว่าข้าราชการจะต้องรีบมาเคลียร์
อ่า อ่า
ไอ้บางครั้งข้าราชการจะให้ไปหาเงินสามแสนปุ๊บปั๊บเนี่ยหาไม่ได้นะ
หาไม่ได้
เออหาไม่ได้นะ
ก็ต้องไปกู้คนอื่นมาหมุนอุ้ยทำไมชีวิตข้าราชการไทยนี่มันอับเฉาอย่างนี้มันลำบากไง
มันลำบากมันลำบากขนาดนี้แต่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็ต้องรู้นะครับว่าในการดำเนินการเหล่านี้นะเมื่อเราปล่อยกู้ไปแล้วเนี่ยแล้วมันไม่สามารถบังคับคดีได้
อ่า กับ อืม
อยากจะให้กู้เพื่อหวังไปหักเงินเดือนเนี่ยให้คิดใหม่แต่
อ่ะ ไปร้องไปร้องวินัยเลยไหมร้องวินัยข้าราชการ
โอ้มันเป็นเรื่องเงินวินัยได้ไง
ผู้บังคับผู้บังคับบัญชาเขาจะแบบช่วยไหมจะเรียกมาไกล่เกลี่ยไหม
เป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องส่วนตัว
อุ้ยนี่ก็ไม่กลัวอะไรเลยดิ
อ๋อก็เป็นเรื่องส่วนตัวมันไม่ได้ผิดเขา
อุ้ยอุ้ยเบ่งเลยนี่ไม่ต้องจ่ายเว้ยเฮ้ยนี่บังคับคดีเว้ยบังคับคดีไม่ได้เว้ย
อ๋อมาทวง มาทวงดิฉันที่ทำงานดิฉันฟ้องนะฟ้องเรื่องประจานหนี้นะ
เออ ประจานหนี้หมิ่นประมาทอีกว่าไปอุ้ยนี่คนเป็นเจ้าหนี้เนี่ยมันรันทดขนาดนี้เลยครับทนายรณรงค์ครับ
เหตุ เทียบ ปัญหาเยอะกูไม่ให้มึงยืมแล้ว
เพราะฉะนั้นนะ ให้ามเลยนะให้ข้าราชการยืมเงินนะถ้าคุณไม่ได้สนิทชิดเชื้อกันนะบางทีสนิทกันก็ยังเชิดกันนะ
ไปดูถ้าถามผมนะถ้าจะให้ยืมนะผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งถ้าต้องให้จริงๆ
อ่ะ ครับ
พี่เอาโฉนดที่ดินมาค้ำประกันไว้ก่อนอ่ะ
คือถ้าใครไม่มีทรัพย์สินค้ำประกันหรือเป็นทรัพย์สินอะไรพวกนี้มาค้ำนะอย่าเลยเด็ดขาดนะ
ยึดทรัพย์เขาไม่ได้อ่ะ
อ่ะไม่เหลือทรัพย์ให้ยึดอ่ะไม่มีอ่ะ
ประเทศเราจำไว้เป็นประเทศที่อุปอุปการะเลี้ยงดูข้าราชการ
เออ เออ
เอกชนเนี่ยมึงยึดได้
เออ
แต่กระทรวงการคลังเงินเดือนของราชการเนี่ยห้ามยึด
เอ้ย ไม่ให้เว้ยเออ
สงสัยสงสัยกลัวข้าราชการน้อยใจลาออก
เออ กลัวกลัวไม่มีคนทำงาน
เฮียกฎ กฎหมายแม่งไม่เท่าเทียมเลยว่ะ
เออ
เอาแล้วนะครับวันนี้นะครับถ้าใครก็ชอบนะครับสาระดีๆก็กดติดตาม
เออ
YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจนะครับวันนี้รู้แล้วใช่ไหมครับว่าข้าราชการเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ไปอายัดเงินเดือนเขาไม่ได้เลยสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม